ความเดิมจากตอนที่แล้ว ทารกอสูรผู้ได้รับพรจากพระพรหมว่าจะไม่มีผู้ใดสังหารเขาได้นอกจากบุตรแห่งพระศิวะเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ทารกอสูรจึงยกทัพบุกถล่มสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สถาปนาตนเป็นอสุรราชา ผู้ปกครองทั้งสามโลกเป็นเวลาหลายพันปี จนกระทั่งพระศิวะได้พบกับพระแม่ปาวรตี อันเป็นการหลอมรวมพลังแห่งสติขึ้นอีกครั้ง เมื่อพลังแห่งการทำลายล้างหลอมรวมเข้ากับพลังที่โอบอุ้มสรรพสิ่งก่อกำเนิดลูกไฟอันร้อนแรงยิ่งยวดจากพระเนตรที่สามของพระศิวะผู้ที่จะมารับพลังอันร้อนแรงเช่นนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระอัคนี แต่เมื่อพระอัคนีรับเอาลูกไฟไปแล้วก็ถึงกับทนความร้อนแรงไม่ไหว ด้วยความเมตตาพระแม่คงคาจึงปรากฏกายจากสายน้ำ และรับเอาลูกไฟอันร้อนแรงไว้แต่แม้พระแม่คงคาจะเยือกเย็นปานใดก็ไม่อาจดูแลลูกไฟที่ร้อนแรงขนาดนี้ได้พระแม่จึงได้ปล่อยให้ลูกไฟนี้ไหลไปตามแม่น้ำคงคาจนกระทั่งลูกไฟไปอยู่ใกล้กับป่ากกณที่แห่งนี้เองเทพธิดากฤติกาแห่งพรีอาดิสหรือกลุ่มดาวลูกไก่ทั้ง6องค์มองลงมาที่ลูกไฟพวกนางเข้าใจในทันทีนี่คือดาวฤกษ์อันศักดิ์สิทธิ์จึงได้โอบอุ้มลูกไฟนี้สู่ห้วงจักรวาลหลังจากนั้นไม่นานลูกไฟหลอมเหลวก่อกำเนิดรูปร่างแห่งเทวทารกที่มี6เศียร เทพธิดาต่างช่วยกันเลี้ยงดูทารกน้อยท่ามกลางหมู่ดาวอันเงียบสงบด้วยเหตุนี้พระสกันทะจึงมีอีกชื่อว่าการติเกยะหรือบุตรแห่งพระกฤติกา ทารกน้อยเติบโตรวดเร็วดุจสายฟ้ากลายเป็นเทพบุตรหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยรังสีแห่งเทวะพร้อมแล้วที่จะศึกษาเทพยุทธหัตถีผู้ที่จะสอนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน มหาเทพผู้เป็นพระบิดา พระศิวะขยายร่างให้ใหญ่โตขึ้น การโจมตีแต่ละครั้งแม้ไม่มุ่งหมายเอาชีวิตแต่หากพลาดพลั้งนั้นหมายถึงความตาย ยอดเยี่ยมรู้จักใช้อ่อนสยบแข็งเจ้าพร้อมแล้วสกันทะ
มาจงรับไปสกันทะเจ้าจะไม่แพ้ผู้ใดในสามโลก
พระแม่ปาวรตีได้ประทานสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นคือเวละหอกแห่งศักติ บนยอดเขาอันหนาวเหน็บแห่งเทือกเขาหิมาลัยสภาแห่งเทพที่เหลือรอดได้ประชุมเรื่องที่สำคัญที่สุดพระวิษณุกล่าวขึ้น ข้าเห็นควรให้สกันทะเป็นเทพเสนาบดี
ข้าเห็นด้วย
พระอินทาราชาแห่งทวยเทพก็เห็นด้วยกับพระวิษณุแม้แต่พระพรหมเอง
ข้าเห็นด้วย
พระสกันทะได้เป็นเทวเสนาปฏินำทัพแห่งทวยเทพขึ้นสู่สวรรค์วิมานรบทั้งหลายค่อยๆทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าพร้อมด้วยกองทัพเทวดามากมายดุจคลื่นสมุทรในสวรรค์แต่ละชั้นฟ้ากองทัพเทวะพบเห็นเศษซากจากการทำลายล้างของสงครามเมื่อหลายพันปีก่อน ยิ่งเข้าใกล้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์บรรยากาศยิ่งวิปริตอาเพศ เมื่อกองทัพเทวะขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยานรบวิมานะยิงลำแสงทำลายล้างพระราชวังของทารกะอสูรทันทีกองทัพอสูรอันบ้าคลั่งถูกปลดปล่อยออกมาปะทะกับกองทัพแห่งเทวะแต่วันนี้กองทัพแห่งเทวะหมดสิ้นความอดทนสวนกลับกองทัพอสูรอย่างบ้าคลั่งยิ่งกว่าเพื่อทวงคืนดินแดนแห่งเทพจากอสูรผู้โลภโมโทสันพระสกันทะนั่งมาในรถศึกเทียมด้วยนกยุงยักษ์พร้อมด้วยหอกแห่งศักติทอแสงเจิดจรัส ส่วนทารกะอสูรเข้ามาในสนามรบด้วยรถศึกเทียมด้วยปีศาจพลังแห่งเทวะและอสูรปะทะกันอย่างดุเดือดในห้วงจักรวาล ในห้วงเวลาที่คับขันนั่นเองทารกะอสูรบังคับหินกุกกบาตปิดผนึกพระสกันทะและฟาดลงด้วยดาบแห่งอสุราเศษหินแตกกระจายไปทั่วแต่พระสกันทะอาศัยเสี้ยววินาทีที่หินแตกออกหลบออกมาตั้งท่าแทงหอกสวนออกไปเสียบเข้าหัวใจของทารกะอสูรร่างของทารกะอสูรแห้งเหือดและแตกสลายกลายเป็นผุยผงในทันทีพระสกันทะได้รับชัยชนะในมหาศึกเทวอสูรในครั้งนี้ สวรรค์กลับคืนสู่สมดุลอีกครั้งธรรมชาติอันงดงามแห่งสวรรค์ก็ฟื้นคืนในเวลาที่ไม่นานเทพธิดาต่างเข้ามาอาศัยในสวรรค์แห่งนี้ เทวบุตรและเทวธิดาต่างก็ได้อาศัยและสืบเผ่าพันธุ์แห่งเทวะอย่างผาสุก แต่ท่ามกลางความสงบสุขนั่นเองพายุร้ายกำลังก่อตัวขึ้นในจักรวาลที่ห่างไกลสายตาแห่งความเครียดแค้นลูกชายทั้งสามของทารกะอสูรวันหนึ่งเขาจะเอาคืนเหล่าเทวะและโลกทั้งสามอย่างสาสม
Devasena Manakanta Kartikeya नमोऽस्तु ते। सुब्रह्मणया।